ผู้หญิงสวยสุขภาพดี ต้องไม่พลาด เจ็ด วิตามินนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องวิตามิน แน่นอนว่าในปัจจุบันนี้ เราจะเห็นหลากหลายวิตามินที่ผู้หญิงเลือกบริโภค เพื่อบำรุงสุขภาพร่างกายให้สวยสุขภาพดี วันนี้พยาบาลจุ๋มรวบรวม เจ็ด วิตามินที่สำคัญสำหรับผู้หญิงมาแบ่งปันกันค่ะ โดยวิตามินเหล่านี้ถือเป็นวิตามินที่สำคัญต่อร่างกายของผู้หญิง แถมยังช่วยให้สุขภาพร่างกายสวยงามและสุขภาพดีอีกด้วย เรามาดูกันนะคะว่า เจ็ด วิตามินนี้มีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ วิตามินซีค่ะ วิตามินซีคือวิตามินที่ทำหน้าที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน และช่วยป้องกันไข้หวัดได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังเป็นวิตามินที่ช่วยในเรื่องความสวยงามได้เป็นเลิศ นอกจากนี้นะคะ วิตามินซียังเป็นวิตามินที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ โดยจะทำให้ผิวพรรณสวย สดใส ช่วยลดปัญหาเรื่องสิว และเรื่องของจุดด่างดำ อีกทั้งยังช่วยสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวได้ดีอีกด้วย สอง วิตามิน บี รวม วิตามิน บี รวมคือวิตามินที่ประกอบไปด้วยวิตามิน บี หลากหลายชนิด โดยจะรวมวิตามิน บี ตั้งแต่ สาม ชนิดขึ้นไป หรืออาจจะรวมวิตามิน บี แปด ชนิดเลย ในส่วนของวิตามิน บี รวม จัดเป็นสารอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกาย และระบบประสาท ซึ่งวิตามินชนิดนี้จะสามารถละลายน้ำได้ดี และมักจะไม่เกิดการสะสมในร่างกาย ดังนั้นถ้าต้องการฟื้นฟูร่างกายในทุกวันก็สามารถกินวิตามิน บี รวมได้ สาม วิตามิน อี วิตามิน อี คือวิตามินที่สามารถละลายได้ดีในไขมัน ซึ่งจัดเป็นวิตามินที่มีความสำคัญต่อร่างกายอย่างมาก เพราะช่วยป้องกันการแตกของเม็ดเลือดแดง ช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือด และลดการอุดตันของเส้นเลือด นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยลดการเกิดกระบวนการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นตัวการที่อาจนำไปสู่การเกิดโรคต่างๆได้ ในส่วนของวิตามิน อี นั้นมีหน้าที่หลักๆคือ เปรียบเสมือนฟองน้ำที่คอยทำหน้าที่ดูดซับอนุมูลอิสระที่เป็นตัวการสำคัญทำให้เซลล์หรือเนื้อเยื่อถูกทำลาย และ สี่ โอเมก้า โอเมก้าคือวิตามินที่อยู่ในกลุ่มของกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว เป็นวิตามินที่มีความจำเป็นต่อระบบการทำงานภายในร่างกาย โดยเป็นวิตามินที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ แต่ต้องได้รับจากการกินอาหารชนิดต่างๆที่มีโอเมก้า ในส่วนของโอเมก้านั้น หากร่างกายได้รับไม่เพียงพอ จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ง่าย โดยเฉพาะทำให้เกิดปัญหาผิวหนังสาก ผิวหนังหยาบ และผิวหนังมีลักษณะเป็นเกล็ด อีกทั้งยังมีการส่งผลกระทบต่อกระเพาะอาหารและลำไส้ได้ด้วย ห้า แคลเซียม คือวิตามินที่มีความสำคัญต่อระบบสรีรวิทยาของเซลล์ และมีความสำคัญต่อการยืดหดตัวของกล้ามเนื้อ อีกทั้งยังเป็นธาตุที่มีความจำเป็นในการสร้างและรักษากระดูกและฟันให้แข็งแรง ทั้งนี้เมื่อร่างกายของคนเราขาดแคลเซียม หรืออยู่ในภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำกว่าปกติ จะส่งผลกระทบต่อกระดูก รวมถึงทำให้การทำงานของร่างกายผิดปกติไปด้วย โดยจะเห็นความผิดปกติได้จากลักษณะของเล็บที่แห้ง เปราะ บาง และแตกง่าย หก คอลลาเจน คอลลาเจนคือวิตามินที่ทำหน้าที่แตกต่างไปจากวิตามินอื่นๆ เนื่องจากเส้นใยของคอลลาเจนจะมีลักษณะเป็นสายเกลียวที่มีหน่วยโมเลกุลเกี่ยวพันกันมากมาย โดยคอลลาเจนจะมีความสำคัญต่อผิวหนังอย่างมาก และโดยปกติแล้ว ผิวหนังจะมีคอลลาเจนเป็นโครงสร้างอยู่มากมาย จึงทำให้ผิวหนังเกิดการยืดหยุ่นได้ดี ทั้งนี้คอลลาเจนไม่ได้มีความสำคัญแค่เฉพาะต่อผิวหนังเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนประกอบของอวัยวะอื่นๆ ได้แก่ กระดูกอ่อน เอ็นกล้ามเนื้อ เอ็น และกระดูกด้วยเช่นกัน เจ็ด สังกะสี สังกะสีคือวิตามินที่พบได้น้อยแต่กลับมีความจำเป็นต่อร่างกาย ทั้งนี้ร่างกายของคนเราไม่สามารถกักเก็บสังกะสีเองได้ จึงมีความจำเป็นต่อการเลือกกินที่อุดมด้วยสังกะสีเข้าไปแทน และเมื่อใดที่ร่างกายขาดสังกะสี จะทำให้เกิดภาวะตัวเล็ก ภาวะการขาดความสามารถในการรับรสชาติของอาหาร และยังทำให้รังไข่ทำงานผิดปกติอีกด้วยจะเห็นได้ว่าวิตามินและแร่ธาตุทั้งเจ็ดชนิดที่เราได้กล่าวไปข้างต้น ล้วนเป็นแร่ธาตุและวิตามินที่มีความสำคัญต่อร่างกายของผู้หญิงอย่างมาก โดยแต่ละชนิดจะมีหน้าที่และความสำคัญต่อร่างกายที่แตกต่างกันไป ดังนั้นจึงแนะนำให้ผู้หญิงทุกคนพยายามบริโภควิตามินและแร่ธาตุเหล่านี้ให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย เพื่อให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีต่อไปค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ